มาพวกเราคนรักอุดมการณ์ สืบสานงานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต รวบรวมพลคนเก็บออมทั่วทุกทิศ ชุบชีวิตกลุ่มออมทรัพย์ให้กลับคืน มาพวกเราอย่ารอช้ามาสรรสร้าง ตามแนวทางสร้างพลังให้ยั่งยืน ให้ชุมชนพี่น้องเราได้หยัดยืน ผ่านวันคืนที่สับสนและวนเวียน
บ้านคลองน้ำไหลใต้ ตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่ โดยมีประชากรอพยพมาจากอำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ เพียงสี่ครอบครัว ต่อมาจึงมีประชากรอพยพมาจากที่อื่นๆเพิ่มเติม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบ ตำบลคลองลานพัฒนา ได้แยกออกจากตำบลโป่งน้ำร้อนเป็นหมู่ที่หกบ้านคลองลาน และคลองน้ำไหลใต้ก็เป็นส่วนหนึ่งของบ้านคลองลาน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม มีประกาศให้แยกออกเป็นตำบลคลองลานพัฒนา บ้านคลองน้ำไหลใต้จึงได้แยกออกเป็นหมู่ที่สาม ตำบลคลองลานพัฒนา โดยมีนายโปร่งอุทาเป็นผู้ใหญ่บ้านคนแรก ผู้ใหญ่บ้านที่ได้ปกครองหมู่สามมีดังนี้ หนึ่ง นายโปร่งอุทา ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด สอง นายจรูญวงที ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สาม นายยมแก้วศรี ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สี่ นายถาวรวงขุนทศ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ห้า นางนันทพรมาจุ่ม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และ หก นางละออบุญถึง ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงปัจจุบัน โดยกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านคลองน้ำไหลใต้ ได้ก่อตั้งครั้งแรกในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มีสมาชิกเริ่มแรกจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบแปด คน ต่อมาในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มีการแยกหมู่ ยี่สิบเอ็ด บ้านทุ่งแก้วนาขวัญ ออกจากบ้านคลองน้ำไหลใต้ หลังจากแยกหมู่บ้านแล้วมีสมาชิกคงเหลือจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบ ราย และในปัจจุบันมีสมาชิกทั้งหมด สามร้อยสามสิบ ราย มีเงินสัจจะ สองล้านสองแสนหนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยสี่สิบ บาท โดยมีนางละออบุญถึงเป็นประธานกลุ่มออมทรัพย์ กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านคลองน้ำไหลใต้ ดำเนินงานโดยใช้คุณธรรม ห้า ประการ อันได้แก่ หนึ่ง มีความซื่อสัตย์ต่อกัน สอง มีความเสียสละเพื่อส่วนรวม สาม มีความรับผิดชอบร่วมกัน สี่ มีความเห็นอกเห็นใจกัน ห้า มีความไว้วางใจกัน กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านคลองน้ำไหลใต้มีกรรมการทั้งหมด สิบสาม ท่าน แบ่งออกเป็น สี่ คณะประกอบด้วย คณะกรรมการอำนวยการ คณะกรรมการเงินกู้ คณะกรรมการฝ่ายตรวจสอบ คณะกรรมการฝ่ายส่งเสริม โดยคณะกรรมการกลุ่มมีบทบาทหน้าที่ดังนี้ ส่งเสริมให้มีการประหยัดและออมเงินในรูปเงินสัจจะ ให้การบริหารเงินทุนสนับสนุนการประกอบอาชีพและสวัสดิการของสมาชิก ให้มีประสบการณ์ในการบริหารและจัดทำเงินทุนด้วยตนเอง ส่งเสริมให้มีความสามัคคี การทำงานร่วมกัน และการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ให้มีประสบการณ์ในการบริหารและการจัดการเงินทุนของตนเอง การดำเนินงานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านคลองน้ำไหลใต้ หนึ่ง มีการประชุมคณะกรรมการเป็นประจำทุกเดือน โดยทั้งนี้ฝ่ายเลขานุการจะทำการจดวาระเนื้อหาการประชุมลงในสมุดจดวาระในการประชุมทุกครั้ง และมีการจัดทำแผนการดำเนินงานของกลุ่ม สอง มีการประชุมสมาชิกเป็นประจำ โดยทั้งนี้ฝ่ายเลขานุการจะทำการจดวาระเนื้อหาการประชุมลงในสมุดจดวาระการประชุมทุกครั้ง และประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนในพื้นที่สมัครเข้าเป็นสมาชิกเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้สามารถแก้ปัญหาหนี้นอกระบบได้ สาม มีการจัดทำบัญชีเงินสด เงินฝากธนาคาร บัญชีรายได้และหนี้สิน และบัญชีรายจ่ายและทรัพย์สิน สี่ มีทะเบียนคณะกรรมการและทะเบียนสมาชิก ซึ่งปัจจุบันมีสมาชิกทั้งหมด สามร้อยสามสิบ คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสองจุดห้าสาม ของประชากรบ้านคลองน้ำไหลใต้ และมีการจัดทำบัญชีควบคุมสถานะการเงินของกลุ่ม สมาชิกมีการส่งเงินสัจจะสะสมอย่างสม่ำเสมอ ห้า ไม่มีลูกหนี้และไม่มีหนี้เสียค้างชำระ หก มียอดเงินในบัญชีเพิ่มขึ้นทุกปี เจ็ด มีการจัดงบการเงินงบดุล กำไรขาดทุน แปด มีการจัดสรรสวัสดิการให้แก่สมาชิก มีการปันผลทุกปี การจัดสรรผลกำไรประจำปี หนึ่ง ปันผลสมาชิก ร้อยละห้าสิบ สอง เงินประกันความเสี่ยง ร้อยละสิบห้า สาม ทุนสวัสดิการ ร้อยละห้า สี่ ทุนสาธารณประโยชน์ ร้อยละห้า ห้า ทุนดำเนินงานกลุ่ม ร้อยละยี่สิบห้า การจัดสวัสดิการชุมชนด้านสาธารณประโยชน์ในรอบปี ซ่อมแซมบ้านให้ครัวเรือนที่ตกเกณฑ์ในระบบ ที พี แมท และครัวเรือนที่มีรายได้น้อยตามเกณฑ์จปฐ มอบถุงยังชีพให้กับครัวเรือนที่ประสบปัญหาทางสังคม มอบทุนการศึกษาให้กับบุตรหลานสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านคลองน้ำไหลใต้ มอบเงินช่วยทำศพให้กับครอบครัวของสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต มอบเงินสนับสนุนให้กับเยาวชนเพื่อใช้ในการแข่งขันกีฬา กิจกรรมการมีส่วนร่วมของคณะกรรมการและสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านคลองน้ำไหลใต้ กิจกรรมปลูกป่าชุมชนบ้านคลองน้ำไหลใต้หมู่ที่สาม คณะกรรมการกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ร่วมทำบุญตักบาตรในวันสำคัญต่างๆ กิจกรรมจิตอาสาปลูกหญ้าแฝกบริเวณรอบสระหลวงบ้านคลองน้ำไหลใต้ กิจกรรมส่งเสริมการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพของสตรีและประชาชนในหมู่บ้าน กิจกรรมการส่งเสริมการประกอบอาชีพให้กับสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต จากการดำเนินงานด้วยความมุ่งมั่นทำให้กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านคลองน้ำไหลใต้ ได้รับรางวัลกลุ่มออมทรัพย์ดีเด่น ระดับจังหวัด ประจำปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า